กินกาแฟแล้วเฮาจะเหเาา็ดอันตำมะฮุ่ยมันเตะอุดังเลยแมนมช่องสิเผ็ดกักนเลยมีเผ็ดโอ้พเน่นกทอดไขด่วยวะเนี่ยอทอดไข่ได้แต่ห้ามทอดทิ้งได้ สวัสดีทุกคนสวัสบบดียำเสานะเนาะทุกคนวันนี้ก็เป็นมือที่สองทุกคนหลังจากตื่นเสามาเขาก็หาล่างนาลางต้านะทุกคนเพราะว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดได้ป่าแถวอันแถวไฮบาไก่นะฮะสวนมันบาไก่นี่เพราะว่าบนนี้ก็มีกบมังเนงนอกแนงนู้คือกันกับมันอยู่แถวๆนะแถวพอกแถวผู้ทุกคนแต่กันนี่สิ่งสำคัญคือนำขาดบา่ได้ นำสายสายทุกคนมองกับผมขนาะกว้างขนาดได้นำพออันนี้ก็พอนำขดใสขนาดเบื้องปลาพอยังเป็นปลาทึบนาอยู่ทุกคนแถวนี้เพราะว่าคนบ่อยากคอยสู่หากินไปเลยทุกคนเพราะปลาแคมบ้านนี่ส่วนรลายเขาก็บ,บ่อยากสนใจนะคะเจ้านะ อันกติกส่วนนี้มันหนาวหนาวแล้วก็กล่นมั่นแน่เวียกเขาเลยซาบ,บานเท่ากันบริสู์หาเลาะหากินดอกแต่นี้ที่แท้น่ะนกนูนกนี่ก็ลายไส่ปลาก็ลาลมือเสานื้แต่แต่เสาามันคันประมาณห้าม้งไก่คันนะทุกคนไก่ปลาอ่ะทุกคนมาเนี่ยเ,เอากะชีไปเถียงหมดเลยทุกคนเพราะว่า เบาไก่พนพยายามมองนะและเขาก็ว่าเออพยายามซะว่าตะบิดไว้จากลาน้ำเพิ่นสุดท้ายและเเพิ่นอัดใส่สุดมาให้เปียกฮะนะสุดกันหน่ำเนี่ยจนเพียงเอิกนี่ยเฮ้าบ่มีเลยเลย้าบ่ไปพอมันหนาวไปก็ได้รงแท้อันนี้พนไปเพื่อเดียวพนน่าจะมาแล้วทุกคน่ปวันนี้ทุกคนไปเบิ่งกันว่าเบาไก่พนจะได้บอป่านะตัดทัน,นวันนะตัวเสาอตัวเสียวขนาด โอ้ดุมันแท้ได้บ่ปลาฮะได้ปลาฮะได้แหละจะได้บ่ไปกับขวานตัวได้ปิ่งกับปิ่งแล้วก็ตัวได้ขอนเห็ปเดปลาแดกกร์เห็ดคือว่าเห็เดบาดแกร์อ๋บางทีมันจะเน่ามันยังยังเออแล้วก็ศเห็ดบาดแกรเอาปิ่งกินในพันใหญ่ได้ปิ่งต้มแกงแล้วแต่ในพันใหญ่ยัางม่ทันมาเออ จะตัดเ้นมันไปกันอออเหอ็ดกินทาก่อนเจ้าปดป้าในมอน่องเลยนะแล้วก็เห็ดกินอ๋อโอเคโอเคตามาี่แหละอือนีทุกคนปลาที่ปีง ลายขนาดเบาไก่วะ่ะโคตรลายเลยเนี่ยจำสกินเออแม่นแล้วเนาะคนสี่คนเนาะหนึ่งเฮ้าสองเบาไก่สามพันแอดสี่อันอันนี้ยว่าจิรอมอนเมื่อละมอน,นเมื่อของเฮียนเลยมอแกาวนะขะขนาดทุกคนหลายทั้งหลายทั้งใหญ่ของเบาไก่นะ <c oughs>

เอาเนาะละมอนี่กะงคลงเนี่กะเอาทุกคนอันนี้กะซึ่งเวลานี่ก็ประมาณสองโมงนัะนะทุกคนเฮากนมันซอยเบ่าไก่กินข้าวแล้วมือเสาร์เนี่กะคือว่าในร้านอยู่นะอันนี้เบ่าไก่คนกลนมันโรงงาแล้วแต่หลงไทยอันนี้เขาก็เก็บซองคนกับจิอ๋อเก็บมันเบ่าไก่เพิ่นเมื่อบ้าน ตอนน้อเมื่อานหาแนวกินก่อนแนวกินแรนกตอนน้องเมื่อเอามาคุ้งนะนเก็บสองคนกับน้องเหรอเมื่อเก็บแล้วละเฮาสิลักเอาไปพานก่อนของเพิ่นนี่เอเาสิลักเอาไปพานแล้วกันเพิ่นถามว่าเอาไผ่พานนี่ก็เ็เก็บอกเพิ่นะลรว่าสมคอยนี่แหละแล้วผลชีคข,ขอบใจบ่หรือวา่าแนวใด้นะความรู้สึกของเพิ่นนะ จากพังิึงจากปากเพื่อนนะเบาไกจนะนนพอจะขอบใจบ่หรือว่าเห็อนอะไรหรือว่าเสียหายบะหรือว่าผ่านก่อนเะน,นะ แล้วนะไปดไปไปโอ้ยดนแล้วแลัเนี่ยมีแต่ชาีานมันพ่อนหมนเนี่มันจะร้ายอยู่โอไได้เอ้ยจเพอับนี่ย,ยเอามาตอนนี้มาหอดบดปันมันเลย ตอนนี้มอหอนมาันมันแล้วแต่ยังประกอบเครื่องอยู่รอบรถอะไจักสิได้จากะรังงนตัันแล้วมให่กว่าน่ะดมันก็พอดีได้รถนึงแังินกระเพ่นปั่นมันคนนะหรือว่าบนตามันร้ายขนาดนี้กูโซนกูก็มีทางกับปั่น Đúng, mình sẽ tắt Tốt đại bò long Để... con vâng Đấy in nữa Ok Tốt xò mừng xí con Bỏ mình đại bò ดิสิ่งโยสบายเลยเ,เห็นอย่างนี้นะตัวซือเขาเจา้าเขาเจ้าเอาลงมันยักเวลาเขาปันมันหยัหนนยกที่ได้เก็บขื้นอีกอันนี้คือเรื่องเี่เามันสบายนะเพราะว่าอยู่สะเิงเลยมันบเมเ่มยอ,อีกมีแต่นั่งปอนเลยนะคือแบบปอนเขาป่นเขาเนยะ เอากับเราทุกคนกล้ช wow. okay? right. ิมมัดแล้วแนนี <okay> ้ปลาไายทุกคนจะลายกับแล้วประมาณอีก10นาทีแล้วสมมองค์หนึ่งบอดนที่คิดครับน้่งกับไปตั้ง2สมมองค์นะอันนี้ก็พอหนาพื้นมาไห้นาไห้ตาไป้ไซ้ไงคลิปลม่คลิบแฟวคงกินเลยเออ

ทำมะฮุงแล้วก็ถอดทอดไข่กินต่อแรงนี่กินแบบง่ายๆทุกคนเลาะขูดเปลือกหมูก่อนทุกคนกินหมูได้ไหมหมูยังหมูบปอนี่ฮะแม่ละหมูปลาพันแอดได้พันแหวได้หมูปลานัดแรงมันี้การพันแอดได้หมูปลาทุกคนใหญ่นะคนอ่าคนเนี่ยกินบะหมี่ได้หมูเนี่ยเนื้อหมก้อยอยากเล้หมูกะ มมเ็นมูอะได้มูมันเดมอิเ่าเลย,ออยตอนนี้บ้าเดี๋ยวขุดแล้วก็ด,ดูเขาให้เง้ยนรอบโอ้แนกทอดไทยวะเนี่ย ทอดไข่ได้ตทำทอดพิงได้ยังได้บะถึงตำเีมยนะจำเจ้าเออตำมะุกมาแล้วอะชิตำเองบ่เดี๋ยวค่อำเองเนี่ยนะคนเอ้ยอบอุ่นขนาดได้อากาศมันนี่เสรอจวามื่อ่ทโบน้ากนบ่ได้ทุกคน อากาศโคตรดีเลยนี่ใส่เสืเส้อแคนซันเลยมันบุม่มีลมแบบอุ่นๆนิดนึง,นงแบบเย็นนิดเดียวนึ่งเราเป็นหนาวอ,อาบน่ำบอเหมือนนี่นะเกินนี่ฮะบรดอาบเกินพออาบแล้วตอนเทียงแต่มันหนาวเกินนี่เหมือนนี่ฮะอากาศถือว่าโอเคขนาดพอดีอยู่ một này. À, này, tầm một này qua mình này cái tam hùng con và hãy đi lo phần thọ đèn nổ Nè con hùng con tam hùng hờm cột cái nhà như đi đó chân mình đưa một hùng, ít cục nhảy như thế này Ừ. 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 cắt thôi Một cái đi thôi อข,ขนาดหอมขัดเลยใส่ครบแล้วดีมากรอกนะมาหุ่นหอมพ,พอกนนะอชิช้นอลยรได้หุันบุพเพอนสีฉันขนาดนดั้นตัวโอ้เกินน้ำลายละ้องคองต่ำก็ยังเกินน้ำลาย ไตะดังเลยแมนช่องสิเพชดครกันเลยีเท็ดเนี่ทุคนไข่ทอดไข่แล้วก็ทอดนกแล้วก็สมพักแล้วก็ตำหุงหสดจเลยมันเขากัห้ากันหนึ่งฮอนอนอยู่จวดเลยสองคนเด็กเอาสองคน màu này, là... mai Mà vào này, chào khôn, kinh hoàng cầm sẹp, xì mương phan ạt phù bùng phù tằm cứ hơn, một tôi nhảy khác này. เอาทุกคนมีกินข้าวกินน้ำแล้วกัดข้างมอปลาไหมมอน้มห่อดต้มน้ำกินแล้วกันหมกมันแน่นี่ยันแน่นนะเอ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ได้เพราะว่าเขากหาการหงการหอยเพื่อไรเพื่อไรคลิปหน้าเพื่อไรจังเบิงว่ามันชิดได้บอกว่าไรทุกคนส <c ười> ำหรับคลิปนี้ก็ขอคำขอขอบใจใครเข้ามาเบิรงอย่าลืมกดติดตามให้เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บายบายทุกคน